เอาครับ สวัสดีครับ เอ้าช่างสิงห์
ครับผม
จะมาเฮ็ดหยังอะ
มาเมืองอันนี้
มาเบิ่งหยัง
ไอ้ฝาโปรงอะไรเนี่ยไมโคร
ฝากโปงบ่เขาให้เหมาหรือจังใด
ไม่รู้แกแล้ว เห็นแต่แกบอกว่ามาทำ
ให้มาทำ
มาดูครับเนี่ย
ให้มาทำฝากระโปรง
ครับ
ฝาโปรงก็เคาะนั่นเอาโทรศัพท์ไป
เออเอาคือกันเอาคือกัน
ไป นั่นแหละเอา
เอาเอาคือกัน
ถ่ายไปไหนมา
ใช่กันเลย
นี่ช่างสิงห์จะมาดูมาทำฝากระโปรงครับ
แต่คันนี้ก็สวยดีนะ สวยสภาพดี
นั่นแหละ ดูจักปลดล็อกอีก ฝากระโปรงตัวนี้
ก็ปาดแค่ตรงนี้ แล้วก็ทำสี
โอ้โหปะหลายที่อยู่
ใช่ไหมโอ้นี่เลย
ปะหลายที่อยู่ ดูเขาไม่ต้องยกฝากระโปรงเลยเขาเติมน้ำอ่ะ
อ๋อฮะ
เขาเติมน้ำเขาไม่ต้องยกฝากระโปรงอ่ะ
เออมีรู
เขาเจาะรูไว้เลย
<laughs> แมนอยู่
เช็คน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องเปิดฝากระโปรง
ให้ดูทำฝาปิดฝาเปิดนะ
ไม่ต้อง
มันโล่งอยู่แล้วฝาโล่ง วันนี้ไม่ได้มาทำดอกมาดู
มาดู
ครับ เขาก็ให้มาดู แม่นครับเป็นตัวบอกผมมามึง
ก็มาก็เคาะอันเป็นรูปเป็นทรงก็เชื่อม
เสียเนี่ยฮะเก็บอันเนี้ย
เชื่อมให้มันแน่นอน
เฮ้ยหัวหน้าเราก็ข้อได้อยู่
โอ้ยทำไมต้องหัวหน้าเราไอ้เขาให้เรามาทำแล้วก็มาตัว
<laughs> โน่นน่ะ เฮ้ยเนาะ ไม่ใช่ไงแบบว่าให้แกเคาะรอไง
ไม่ใช่
<laughs> เราก็จะมาแบบ
เรามาเลย
ทำง่ายๆไง
ยกไอ้เครื่องไอ้เชื่อมเรามาเลย
สีน้ำมันยัง
ฮะ
สีน้ำมันสีน้ำเงินแกยังเหลือไหม
เหลือก็เอาสีนั่นแหละพ่น
เหลือไหม ใช่
นั่นเนี่ย
มันได้เปลืองสีด้วย
นี่ช่างสิงห์มาทำฝากระโปรงแมคโคร นี่
เดี๋ยวขอเย็บน้ำมัน
วางตอนไหนก็ค่อยมา
ครับแม่อันนี้เขา
ฮะ อะไร
อันนี้ก็ไม่ทำ
ก็ให้เก็บด้วยบ่
ไม่
ไม่ให้เก็บหรอก
ให้ทำอยู่แล้วมั้ง
ให้ทำแต่ฝากระโปรง
โอ้แต่คันนี้ซื้อมาได้สวยเลยซื้อมาจากบัตร
จากเขาแล้ว เขาขาย38
ฮะ
ขาย38 ตาม
ทำไมขายถือกว่าคันนั้น
ไม่ตามสภาพไงแต่ถ้าเขาเอานี่เอานั่นมาเสริมมันก็จะไปตามนั้นแหละ
คันนี้ก็อุ้ย ดีครับดีสำคัญเลยทีเดียวเนาะ แต่ใช่ว่าไง
มันก็ดีหมดนั่นแหละ
38
นั่นแหละ อยากได้บ่380,000
อยากได้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรผมว่าเอารถไถดีกว่าตอนเนี้ยมันได้เยอะอยู่
380,000 380,000
โอ้อะไรนะ
อะไร
เอามาใส่ข้างไหน
ก็หัวเก่งเขาเอามาขายนี่แหละ
โอ้ ซื้อมาได้ดีเนี่ย เนาะ ซื้อมาได้สภาพดีดิ
ก็เขาซื้อมาเขาไม่ได้ยกใส่ไง เลยมานี่
นี่เอาไปใส่รถกระบะ
<laughs> เอาไปใส่หกล้อก็ได้
ซื้อมาสภาพดีเลยอ่ะ
เอาไปใส่หกล้อเรา
เอาก็เลย
ใส่หกล้อเนาะขับคนเดียวเนาะ
ก็ทำเหมือนรถเหมืองไง
นั่นแหละ
มีหัวเก๋ง
เอาไปใส่ นั่งขับคนเดียว
แจ๋วเลยใช่ไหม
<laughs> เคยเห็นรถโรงโม่ป่ะ
เอาใส่รถอันนั้นก็ได้รถอะไรรถเคนก็ได้
<laughs>
ครับผม โอ้มีจับหนูเหรอ เก่งมากเลย เก่งมากครับ อันนี้สภาพดีกว่าตัวนั้นเลย
อ่ะนี่ ปิกอัพฟอร์ด 90,000 ครับ ใครหารถ ขับแบบประหยัดประหยัด 90,000 90,000 90,000 ถ้วนนะ 90,000 พอดี4ประตูด้วยฟอร์ดรุ่นนี้
อันนี้ก็ขาย
ขาย 90,000
ผู้ใดเขาของไว้
นู่นของช่างเก่ง
ซื้อมาแต่ใส่
ของช่างเก่ง บอกว่ามีรถอยู่กับบ้านหลายคันแล้วก็อยากขายคันนี้
ขายตัวไหน90,000
90,000
โอ้คืออยู่เลย
นั่นแหละ
คืออยู่เนาะ
เป็นรถ4ประตูมีแอร์ ช่างเตี้ยมาเอาคันนี้มาฟอร์ดนี่ เครื่องสวย
นี่ว่าจะแวะเข้าไปเล่นเกมก่อนขี่มาดูมันว่ามันนี่
นั่นแหละ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ เรื่องวิ่งนี่ไม่ต้องเป็นห่วงฟอร์ด
โอ้สภาพดีสี ยังไม่บุบเลย
เขาบุบอยู่เขาเก็บสีอยู่
นะเขาเก็บดีมาเลย
เอาช่างสีลองเบิ้ง <laughs> ก็เก็บตรงนั้นแหละนิดหน่อย เก็บประตูนั้นแหละนิดหน่อย ใครอยากได้รถ 90,000 บอกเลยเด้อช่างสิงห์
ครับ
บอกเลยเด้อ
20,000
90,000 ดูเอาดูเอา
ก่อน
4ประตูฟอร์ด ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
ใช่หรอโทรศัพท์เขาไม่เลย
<laughs>
โอ้นึกว่าเรือเหรอ TSA ผมมันสร้างหรือเก่าตัวนี้
นี่ครับดูสภาพเอา
ผมนึกว่าหัวหน้าเราสิประกอบเครื่องเองไอ้ เนี่ยนะเราประกอบ
นี่
ยืนชี้อย่างเดียว ผมอยากเย็นดิ
90,000 บาทถ้วนครับใครสนใจ
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้ อันนี้คือราคาแบบประหยัดสุดยอดแล้ว
จริงของเสี่ยตินเขาบอก95,000นี่มา90,000แล้ว
อ้าว <laughs> โอ้ โอ้ยจะผิดกันแล้วนี่ ราคาไม่ตรงกันนี่ นี่สองนายหน้ามันก็อย่างนี้แหละครับ นายหน้ามีสองคนมันก็อย่างนี้แหละ
ดูคลิปใหม่ไป
ฮะ
ใหม่ไป คัดคัด
<laughs>
ข้ามไปหน้าเลยแหละ เมียนอยู่
มาเลยครับนี่ ข้างในเดิมๆข้างในยังสวยอยู่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในหน่อย
ลำเดียวไม่พอหรอกต่อเครื่อง
ดูข้างในครับ
เสียเลยแหละเสียก็เสีย
ข้างในสวยข้างในเดิมครับ รถแจ๋วเลยสวยอยู่ราคานี้เนาะ ราคาประหยัด ไปไหนได้หลายคนเลย4ประตูครับ
โหหล่อจังเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม